น้องๆเนี่ยก็เริ่มจะมีพฤติกรรมเลียนแบบแล้วใช่ไหมคะ และถ้าพ่อแม่คนไหนเริ่มเห็นว่าลูกมีพฤติกรรมเลียนแบบเนี่ยยิ่งต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่าว่าเราจะต้องรับมือกับสิ่งเหล่านี้ยังไงกันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่หยกและ Meiji EZcube Thailand อีกแล้วนะ จากชื่อคลิปเนี่ยคุณแม่หลาย ๆ คนก็น่าจะรู้กันแล้วแหละว่าเรามาพูดเรื่องอะไรกันค่ะ เพราะว่าเมื่อถึงช่วงหนึ่งเนี่ยน้องๆเนี่ยก็เริ่มจะมีพฤติกรรมเลียนแบบแล้วใช่ไหมคะ เราเนี่ยจะมีวิธีการรับมือยังไงบ้างเดี๋ยวในคลิปนี้มีคำตอบกันนะคะ คุณพ่อคุณแม่หลาย ๆ ท่านเนี่ยน่าจะสังเกตเห็นว่าเวลาน้องๆนอนเนี่ยบางครั้งเนี่ยนอนท่าเดียวกับคุณพ่อเป๊ะเลย หรือเด็กบางคนเนี่ยก็มีความรักสวยรักงามชอบเครื่องสำอางเหมือนกับคุณแม่ เพราะว่าเขาเนี่ยชอบสังเกตพฤติกรรมของเรานั่นเองค่ะ และถ้าพ่อแม่คนไหนเริ่มเห็นว่าลูกมีพฤติกรรมเลียนแบบเนี่ยยิ่งต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่าว่าเราจะต้องรับมือกับสิ่งเหล่านี้ยังไงกันบ้างค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยค่ะน้องๆเนี่ยสามารถเลียนแบบพฤติกรรมของคุณแม่เนี่ยตั้งแต่อยู่ในครรภ์เลยนะคะ ซึ่งการเลียนแบบเนี่ยไม่ได้หมายถึงเรื่องที่ไม่ดีเสมอไปบางครั้งเขาก็เลียนแบบทั้งเสียงท่าทางของคุณแม่ได้นะคะ และที่สำคัญที่สุดเลยการเลียนแบบเนี่ยก็เป็นสัญญาณที่ดีอย่างหนึ่ง เพราะว่าน้องๆเนี่ยจะรู้จักสังเกตสิ่งต่างๆ แล้วก็จดจำนำไปใช้ด้วยค่ะทำให้ลูกของเราเนี่ยสามารถพัฒนาด้านประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของเขา แล้วก็เป็นการพัฒนาสมองไปด้วยค่ะ ในช่วงก่อนวัย1ขวบเนี่ยค่ะน้องๆเนี่ยจะเลียนแบบพฤติกรรมเราเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นท่าทาง การยิ้ม การหัวเราะ การใช้เสียงต่างๆเนี่ยเพื่อให้เราเนี่ยหันมาสนใจเขา เด็กในวัยนี้นะคะ ก็สามารถเสริมทักษะในการฟังแล้วก็เก็บคำศัพท์ที่พ่อแม่พูดเนี่ยไปใช้ในอนาคตได้อีกด้วยค่ะและในอีกหนึ่งช่วงวัยที่เราต้องระวังเป็นอย่างมากเลย นั่นก็คือวัย1ขวบขึ้นไปนั่นเองค่ะ เพราะในเด็กวัยนี้เนี่ยเขาจะเริ่มเรียนรู้ทักษะการใช้อารมณ์ การใช้ท่าทางน้ำเสียงต่างๆของเราแล้วนะคะ ซึ่งถ้าคุณพ่อคุณแม่เห็นว่าลูกๆเนี่ยเริ่มเลียนแบบนะคะ ก็ยิ่งต้องระวังเป็นพิเศษเลย ที่เราจะไม่ทะเลาะกันต่อหน้าลูกนะคะ เพราะว่าเขาจะจดจำมากๆเลย หรือแม้กระทั่งการเล่นมือถือต่อหน้าลูกเนี่ยค่ะ ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำมากๆเลยนะคะ เด็กในวัยนี้เนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้เลียนแบบ 100% แต่เขาเนี่ยจะจดจำสิ่งต่างๆที่เขาเห็นเนี่ยเก็บไว้ในคลังสมองแล้วก็นำไปใช้ในอนาคตค่ะมาถึงช่วงวัย 2-3 ขวบกันบ้างนะคะ ช่วงวัยนี้เนี่ยเขาจะเอาความจำที่เขาเคยจำมาตั้งแต่เกิดจนถึง 2 ขวบเนี่ยมาปรับใช้กับสิ่งที่เขาพบเจอในปัจจุบันค่ะ แล้วก็เอามาเชื่อมโยงกันได้อย่างเต็มที่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่ไม่ควรปล่อยให้เด็กๆช่วงวัยนี้เนี่ยดูโทรทัศน์หรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตามลำพังเด็ดขาดเลยนะคะ ถ้ามีการดูเนี่ยก็ควรจะจับเวลาแล้วก็คุณแม่นั่งดูอยู่ด้วยเพื่ออธิบายเขาว่าสิ่งใดควรทำสิ่งใดไม่ควรทำเพื่อหลีกเลี่ยงพฤติกรรมด้านลบของน้องๆนั่นเองค่ะคุณแม่หลายๆคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าแล้วเราจะมีวิธีการรับมือแล้วก็แก้ไขปัญหาเหล่านี้ยังไงบ้าง ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเลยค่ะ เพียงแค่คุณแม่เนี่ยให้ความรักความอบอุ่นแล้วก็ความเข้าใจกับลูกๆค่ะ พยายามสังเกตนะคะว่าน้องๆเนี่ยมีการ reaction ยังไงบ้างเมื่อคุณแม่พูดเนี่ยแล้วก็ทำความเข้าใจกับธรรมชาติที่เด็กๆเป็นเนี่ยค่ะแล้วก็ค่อยๆคุยกันไปทีละ step นะคะ เพียงเท่านี้เนี่ยพฤติกรรมการเลียนแบบด้านลบเนี่ยก็จะน้อยลงไปนั่นเองค่ะ ในเด็กวัยนี้นะคะ นอกจากคุณแม่เนี่ยจะต้องดูแลให้ความรักความอบอุ่นอย่างใกล้ชิดแล้วเนี่ย อีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือการทานนมที่มีสารอาหารครบถ้วนแล้วก็ประโยชน์ที่หลากหลายค่ะ อย่าง Meiji EZcube เนี่ยเขามีสารอาหารครบถ้วนมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็น DHA ธาตุเหล็ก แคลเซียมที่มีส่วนช่วยในกระบวนการสร้างกระดูกและฟันที่แข็งแรง วิตามิน B12 ที่มีส่วนช่วยในการบำรุงประสาทและสมอง โอเมก้า 3 โอเมก้า 6 แลคตาเดลิน และนิวคลีโอไทด์ค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะเป็นผลิตภัณฑ์นมชนิดก้อนสามารถพกพาสะดวกแล้วก็ชงง่ายมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณแม่มือใหม่ทุกคนวิธีที่แม่หยกเล่าไปเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันได้ไหมคะสำหรับใครที่ปรับใช้แล้วเนี่ยก็สามารถนำมาคุยกันได้ข้างล่างนะคะ เด็กในวัยนี้เนี่ยแม่หยกก็บอกตรงๆว่าเป็นเด็กที่เขาต้องการความรักความเข้าใจเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณแม่เนี่ยเสริมให้ลูกได้ถูกจุดเนี่ยก็จะทำให้น้องๆเนี่ยเติบโตได้ตามวัยอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Meiji EZcube Thailand ด้วยนะคะ